กับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะมาพบพ้อกับออนคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้ออนสิพาพี่น้องมาเฮ็ดสุกี้แห้งเนาะ ส่งให้คนอยู่ในโรงงานเนาะ เว้าติดของเนี่ย ลูกเจ้านายแหละอยู่ในโรงงานเนาะ เฮาก็สิส่งกับข้าวให้เพิ่น เพราะว่าเพิ่นอยู่ในช่วงระยะกักโตเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดสองมื้อ ก็คือมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงเนาะ มื้อเที่ยงก็ส่ำว่ามื้อแลงหั้นแหละ เพิ่นก็บ่ได้กินตอนนี้เนาะ เพิ่นก็สิเก็บไว้กินแบบตอนเย็นๆ พู้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาหัสอยู่ข้างในเนาะ ดูแลอาม่าเนาะ มื้อนี้เฮามาเดี่ยวเด้อพี่น้อง ฝนตกเนาะ น่าสิบ่ค่อยได้ยินเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดสุกี้แห้งกันเด้อ ไปเบิ่งนำกันเด้อว่าเฮาเตรียมหยังแหน่ อันนี้คือกระเทียมที่เฮาทุบแล้วเนาะ แล้วก็ไอ้นี่บ่เกี่ยวเด้อพี่น้อง คือหอมหัวแดง เฮาสิเฮ็ดไก่ฝอยเนาะ <laughs> ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ทดลองเบิ่ง แล้วก็ผักที่เฮาเตรียมไว้ก็คือแครอท แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็ผักบุ้งนั่นเองเนาะ ผักบุ้งนะ แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วก็มีวุ้นเส้นเนาะพี่น้อง แล้วก็สิมีเห็ดนำ เดี๋ยวให้ไปเอาเห็ดก่อน นี่ก็คือเห็ดเนาะ เห็ดมันบ่แม่นเห็ดเข็ม แต่ว่าเห็ดอย่างอื่น นี่ออนล้างไว้แต่วานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ออนก็สิมาใส่ในผัดสุกี้แห้งของเฮานั่นเอง แล้วก็น้ำจิ้มเฮาเฮ็ดเอง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่คือน้ำจิ้มของเฮา ตู้เย็นมื้อนี้เฮาบ่ทันได้เก็บเลยเนาะ เพราะว่าบ่ว่างเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาจะมาเฮ็ดล้างแอร์นะมื้อนี้ นี่คือน้ำจิ้มที่เฮาเฮ็ดเอง แต่ว่าเฮาทันได้ลองว่ามันเสียหรือยัง เขาบอกว่ามันเก็บได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ อันนี้เฮาก็ต้ม มันน่าจะเก็บได้อยู่น่ะ ต้องซิมเบิ่งก่อน แล้วก็มีน้ำจิ้มที่ซื้อมาอีกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาซิมตัวนี้เบิ่ง ถ้ามันใส่ได้เฮาก็สิใส่ตัวนี้ก่อนเนาะ ต่อมาเลยก็คือ กุ้งหมู แล้วก็กุ้งมือหมก <laughs> ข้อยหมักเรียบร้อยเนาะ หมักใส่ผงรสดี แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ไข่ไก่เนาะ ตอกใส่เนาะ และเดี๋ยวข้อยก็สิไปหยิบไข่ไก่อีกก่อนเนาะ <laughs> คิดไปคิดมาตัวเองก็ลืมหลายอย่างอยู่เด้ <laughs> เฮาก็สิใส่ไข่ไก่ไปสามฟองเนาะ ที่จริงเจ๊ซื้อมาให้เฮาอีกอยู่ แต่ว่าเฮาทันได้เก็บ เดี๋ยวเฮาสิไปล้างก่อน นี่ก็คือไข่ที่เฮาใส่ไข่เก่าก่อนเนาะ พอดีสามฟอง เฮาก็สิใส่นี่ เดี๋ยวออนสิเฮ็ดทั้งสองอย่างพร้อมกันเนาะ เพราะว่าเตรียมน้ำมันหม้อหนึ่ง แล้วก็หม้อที่จะผัดสุกี้หม้อหนึ่งเนาะ โอเค ทีนี้ ນີ້ຄືນ້ຳມັນທອດ ສຳລັບທອດເນາະ ມັນກະຊິຄົນລະເກດກັບນ້ຳມັນໄວ້ຜັດເນາະ. ອັນນີ້ຄືນ້ຳມັນຜັດນີ້ ແບບວ່າມັນເປັນນ້ຳມັນລຳເຂົ້າຢ່າງດີນະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງແຍກ ເພາະວ່ານ້ຳມັນໂຕນີ້ມັນກະຊິບໍ່ໄດ້ເກດເທົ່ານ້ຳມັນໂຕນີ້ເນາະ. ແຕ່ກີ້ກໍບໍ່ເຄີຍຄິດເນາະ ເຈົ້ານາຍຫຼາຍຄົນກະບອກ ກະໃສ່ມົ້ວນະແຕ່ກີ້. ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາບັນຍາຍສັບພະຄຸນນ້ຳມັນໄປແລ້ວເນາະ ເຮົາກະເທນ້ຳມັນລົງໝໍ້ໄດ້ເລີຍຈ້າ. ອັນນີ້ຄືນ້ຳມັນລຳເຂົ້າເນາະ ເຮົາເອົາໄວ້ສຳລັບຜັດເນາະ ຜັດໃສ່ຜັກ ຜັດນີ້ເນາະ. ຖ້ານ້ຳມັນທອດໝູທອດໄກ່ກໍຄືອີກຍີ່ຫໍ້ໜຶ່ງ ຄືນ້ຳມັນປາມເນາະ. ນ້ຳມັນປາມມັນກໍຊິເຮັດໃຫ້ເວລາເຮົາທອດແລ້ວມັນກະເໝາະສົມກັບການທອດມາກກວ່າເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາກະຈື່ມາເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເຮົາກະເອົາກະທຽມລົງໄປເນາະ ເອົາລົງໄປຈຽວໃຫ້ມັນຫອມໆເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາກະທຽມລົງໄປຈຽວແບບຫອມໆ ແບບຈົນແບບວ່າຫອມແລ້ວ ເຮົາຄ່ອຍເອົາໝູ ເອົາໄກ່ ເອົາກຸ້ງມາໃສ່ເນາະ ເອົາເນື້ອສັດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະອອນກະຊິຄົນໆໄປ ທາງນັ້ນກະເຮັດຫຍັງລະ ເຮັດໄກ່ຝອຍເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິເປັນຫຼືບໍ່ ຢ້ານແບບອັນນ້ອຍໆມາກກວ່າເນາະ. ທີນີ້ອອນກະຫຼີໄຟລົງ ຢ້ານໄຟໄໝ້ໝໍ້. <laughs> ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກະຜັດກະທຽມໄປເນາະ ຈົນຫອມ ໄດ້ກິ່ນ ໄດ້ເຂົ້າທີ່ແລ້ວ ເຮົາກະໃສ່ໝູ ໃສ່ຂອງທີ່ເຮົາຈະໃສ່ສຸກີ້ລົງໄປໄດ້ເລີຍ ແລ້ວເຮົາກະຜັດເນາະ ຜັດໃຫ້ມັນສຸກເນາະ. ແລ້ວເຮົາຊິແຍກໄວ້ ເພາະວ່າເຮົາຊິແຍກຜັດກັບຜັກ ຜັກນະອອນຈະຜັດອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານແບບວ່າເວລາເຮົາແບ່ງໝູໃສ່ກ່ອງນີ້ ຢ້ານມັນບໍ່ເທົ່າກັນເນາະ <laughs> ເຮົາຕ້ອງເທົ່າທຽມນະ <laughs> ດຽວເຂົາຊິວ່າເຮົາລຳອຽງເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນອອນກໍເອົາໄກ່ໃສ່ໝໍ້ເນາະ ໄກ່ຝອຍໂຕນັ້ນ. ໂອເຄ ທີນີ້ອອນກໍຊິມາຄົນ ຄົນໄກ່ ຄົນໝູໃຫ້ມັນສຸກເນາະ. ຄົນໄປ ທີ່ຈິງໄຟໝໍ້ກະທະໂຕນີ້ມັນໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນໃຫຍ່ ມັນສຳລັບໄວ້ຜັດເຂົ້າຜັດຫຼາຍໆ ປະມານນີ້ນະ ໄວ້ເຮັດແບບວ່າຕຸນໃສ່ໝໍ້ໂຕນີ້ກໍຄັກຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍດີຄືກັນນະ ແບບວ່າມັນໃຫຍ່ດີ ມັນໂອເຄເນາະ. ອັນນີ້ກໍຜັດໄປ ຜັດຈົນໃຫ້ສຸກເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍຕັກອອກເດີພີ່ນ້ອງ.
ທີນີ້ເຮົາຜັດຂອງນີ້ ຂອງສົດເຮົາສຸກຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍຊິຕັກອອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕັກອອກມາໄວ້ກ່ອນເນາະ. ທີ່ຈິງນະ ຖ້າຢາກໃຫ້ມັນແຊບຄືຕ້ອງຜັດສຸກີ້ ນ້ຳສຸກີ້ ອີ່ຫຍັງທຸກຢ່າງໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນເນາະ. ອັນນີ້ອອນວ່າມັນເປັນເທັກນິກອີກຢ່າງໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ອອນຢາກຜັດທີດຽວ ເພາະວ່າມັນຕັ້ງຫົກກ່ອງເນາະ. ທີນີ້ອອນກໍຈະຕັກອອກກ່ອນ ແລ້ວອອນກໍຊິເອົາຜັກລົງໄປຜັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີນີ້ມາ ອອນກໍຊິມາຜັດຜັກເນາະ ກະໃສ່ ກະຜັດໄປແລ້ວສ່ວນໜຶ່ງ <laughs> ກະເລີຍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຫັນນຳວ່າ ຜັດກະທຽມກ່ອນ ແລ້ວກະມາຜັດຜັກ ຜັດເຫັດ ຜັດເຫັດກ່ອນ ແລ້ວກະມາຕໍ່ດ້ວຍຜັກ ແລ້ວກະຕອນສຸດທ້າຍຄືໃສ່ເສັ້ນກັບຜັກຂຶ້ນໄປອີກທີໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ອອນກະຮູ້ສຶກວ່າມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍເວີກປານໃດເນາະ ບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດເນາະ. ຖ້າຈະໃຫ້ດີເລີຍເນາະ ສຸກີ້ຄືວ່າຕ້ອງຜັດແຫ້ງນະ ຄືວ່າຜັດຕ້ອງຜັດນິດໜຶ່ງເນາະ ຜັດເທື່ອລະຈານມັນເຖິງຈະໂອເຄເນາະ. ອັນນີ້ຄືແບບວ່າເຮົາຜິດສູດໄປແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ອັນນີ້ຄືແບບວ່າເຮັດແບບວ່າ ເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວທີດຽວນະ. ໂອເຄ ອອນກໍເຮັດໄປ. ທີນີ້ກະ ເຮົາກໍຊິຜັດຜັກໃຫ້ຈົນສຸກເນາະ. ທີ່ຈິງນະ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ຜັກສຸກເປື່ອຍຫຼາຍເນາະ ມັນຊິບໍ່ແຊບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖ້າສຸກີ້ແຫ້ງເດີ. ນີ້ອອນກໍຊິປຸງດ້ວຍນ້ຳຕານເນາະ ແລ້ວກະດ້ວຍລົດດີນິດໜ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາປຸງໃສ່ໝູໃສ່ໄກ່ໄປແລ້ວເນາະ. ແລ້ວກະຕາມດ້ວຍຊີອິ້ວຂາວເນາະ ອອນຂໍລ້າງມືກ່ອນ. ຕາມດ້ວຍຊີອິ້ວຂາວເນາະ. ທີນີ້ເຮົາກະປຸງລົດໃນອັນນ້ຳຈິ້ມສຸກີ້ໃນໂຕຂອງມັນເອງເລີຍເນາະ. ອອນກະຊິຜັດໄປຈົນສຸກເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ທີນີ້ອອນກະຊິປະສົມນ້ຳຈິ້ມທີ່ຊື້ມານຳເນາະ. ມັນກະຊິແກະຍາກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແກະໄປພໍເທໄດ້ຊື່ເນາະ ແລ້ວຄ່ອຍມາເຮັດກັນໃໝ່. ອັນນີ້ເຮົາກະ ໄກ່ເຮົາກະຊິໄໝ້ <laughs> ເຮົາບໍ່ໜ້າຕັດສິນໃຈເອົາລົງພ້ອມກັນເລີຍເນາະ. ທີນີ້ເຮົາກະຊິກັບມາຄົນ <laughs> ສຸກີ້ເຮົາຕໍ່ເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນກະຄືຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມີແຕ່ຈະຕຽມໃສ່ກ່ອງຕໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ນີ້ເຮົາກະຊິເອົາໄກ່ເຮົາຂຶ້ນເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາ ສຸກີ້ເຮົາເສັດແລ້ວແລ້ວດອກພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືເຮົາຜັດເສັດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ກະ <laughs> ໄກ່ຝອຍຂ້ອຍກະຊິປະມານນີ້ ນີ້ສຸກີ້ຂ້ອຍເສັດແລ້ວເນາະ. ທີນີ້ອອນກະຈະມາຈັດໃສ່ກ່ອງເນາະ. ທີ່ຈິງສຸກີ້ເຮົາກໍຕ້ອງແບບວ່າຜັດລວມລົງໄປເລີຍ ມັນຈະໄດ້ແຊບກວ່ານີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືວ່າເຮົາຢ້ານເຮົາແບ່ງໝູແບ່ງໄກ່ບໍ່ທົ່ວເຖິງເນາະ. ອອນກະຊິໃສ່ກ່ອງໄປຈັກຫົກກ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ຄືຊິບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອອນກະຂໍຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຮັບຟັງ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອອນເດີ. ຄລິບນີ້ອອນກະຄືຊິໄປພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ອອນກະຊິຕັກຂອງເນາະ ຕັກສຸກີ້ໃສ່ກ່ອງເນາະ. ຜູ້ໃດມັກ ຜູ້ໃດຊອບ ຫຼືວ່າຢາກຄອມເມັນຫຍັງໄວ້ ຫຼືວ່າຢາກຝາກເຖິງສາວອອນເລື່ອງຫຍັງກະຄອມເມັນເຂົ້າມາໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ອອນກະຂໍລາໄປກ່ອນເດີ ກັບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນຈ້າ.
<laughs>